ตอบกลับแบบนิ่มๆ สาลี่เดอะสตาร์เคลียร์ประเด็นภาพตงตงกับเบลบุษยา เรียกได้ว่าหลังจากที่โสดมาสักพักหัวใจก็เริ่มเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับตงตงกฤษกรที่ได้ออกมายอมรับตรงๆว่าคุยกันจริงมาสักพักหนึ่งแล้วเรากำลังศึกษากันอยู่ว่าจะไปในทิศทางไหนสุดท้ายก็ต้องใช้ระยะเวลาสำหรับตอนนี้ผมโอเคมีความสุขมากๆตัวน้องเองก็มีความสุขมากๆในการพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่แสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะกระทั่งต่อมาค่ะชาวเน็ตก็ได้มีการขุดโพสต์เก่าเมื่อ 5 วันก่อนของเบลบุษยาอดีตคู่กรณีของดิวอริสราโดยเบลได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังทานอาหารในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะซึ่งชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้านข้างของเธอนั่นก็คือตงตงนั่นเองทำเอาแฟนคลับของสาลี่อดเป็นห่วงไม่ได้ถึงกับโผล่เข้ามาคอมเมนต์สาลี่โดยได้ระบุข้อความว่าน้องสาลี่ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตงตงมาอีกแล้วรอตรงมาชี้แจงนะคะภาพไปทานข้าวกับสาวอื่นแอบเป็นห่วงน้องค่ะซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับไปว่าคนในรูปเป็นรุ่นพี่ที่หนูรู้จักเหมือนกันค่ะไม่ต้องชี้แจงค่ะพร้อมกับอิโมจิยกมือไหว้ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ